ครับผมมีแวดวง ไอ ที เป็นสินค้าตัวใหม่ที่
อ๋อมาเลย
Samsung เขาเพิ่งเปิดตัวมา เป็นมือถือ Samsung Galaxy Note ห้า หรือว่า Note ห้า
โน้ตห้าอ๋อพรุ่งนี้จะขายใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วครับ ก่อนหน้านี้เขาจะมี Galaxy S ใช่ไหมตัว เอส หก ก็คือลักษณะที่มันแตกต่างกันระหว่าง S กับ Note เนี่ยก็คือ Note จะมาพร้อมปากกา ปากกาของเขาเนี่ยชื่อว่า S Pen ครับ
อืมอืม
ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรม ดิ่งเดียวจาก Samsung ที่สามารถโน้ตทุกอย่างไว้ได้ทันที
เออ
ฟีเจอร์ตั้งแต่ off screen memo ก็คือแค่กดปากกาออกมาก็จดโน้ตได้เลย ถึงแม้หน้าจอจะปิดอยู่นะครับ โชว์การใช้ฟีเจอร์เพียงกดปากกาออกมา ก็เขียนได้ทันทีบนหน้าจอดำๆแบบนี้เลยครับ
อืมอืม
อีกอันนึงเรียกว่า scroll capture ก็คือที่เราใช้แคปหน้าจอง่ายๆ ไม่ต้องกดปุ่ม แค่เอามือเหมือนกับปาดเนี่ยปึ๊บก็สามารถแคปหน้าจอได้เลย หรือว่าใช้ S Pen Capture ครับ สามารถแคปหน้าจอได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสอง หน้า เก็บการแชทไลน์หน้ายาวๆ หรือเว็บไซต์ได้ยาวๆ เป็น สิบ หน้า ไม่ต้องมาคอยไล่แคปทีละหน้า สอง หน้าครับ
อืม
แล้วก็กล้องหน้านะครับ ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบหก ล้านพิกเซล
นี่แหละตรงนี้แหละ
กล้องแรง
ใช่ซัมซุงเนี่ยกล้องเขากล้องหน้าเขาชัดมากนะ
แรง ใช่
อืมอืม
กล้องหน้าเนี่ยห้าล้านนะ
ชัดอย่างกับกล้องหลังเลยใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วกล้องหลังสิบหกล้านน่ะ
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยซัมซุงเนี่ยคือ
อืม
คือมันได้เปรียบตรงนี้แหละคือถ่าย
จุดเด่นเขาเลยอ่ะ
ครับ
เซลฟี่เนี่ยไม่หลุดเลยไม่หลุดเฟรมเลยนะครับ
เออ
โอ้
ถ่ายเซลฟี่ได้คมชัดมาก
ครับ
แล้วเขาก็เพิ่มเลยนะปรัชญา fast charging
Charging ชาร์จแบตเตอรี่แบบเร็วทันใจก็คือเป็นชาร์จแบบไร้สายแค่วางไว้บนแท่นมันครับ เร็วขึ้นสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
โอ้โหไม่
โอ
ชาร์จ้แบบไร้สาย
เทพมากครับ ผมผมบอกเลยว่าตอนที่เปิดตัวนี่คือที่แอบกระซิบที่ เอ็ม บี เค รุ่นพี่ผมเขามีเปิดตู้อยู่ใช่ไหมเขาบอกขายไม่ทัน
ทำไมจอง
เขาบอกว่ามีไม่ทันจริงๆ
เลอโอ้โห
เขาบอกว่ามันแรงมาก กระแสมาแรงมากสำหรับกลุ่มคนที่เป็นแฟนซัมซุงตัวยงเขารอตัวนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยเป็น Metal Curve กระจกขอบโค้งด้านด้านหลังนะครับสามสี
โค้ง
สีทอง Gold Platinum สี Silver Titanium แล้วก็สีดำ Black Sapphire ครับ
ก็วางจำหน่ายพรุ่งนี้นะฮะอย่างเป็นทางการนะครับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
ครับ โอ้
Galaxy Note ห้า
ครับ ใช่ครับ โน้ตห้าครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเราพักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสุดท้ายครับ
ครับ